ลอง single coil นะครับ ผ่าน เอฟเฟกต์นิดหน่อยนะครับ พูดถึงเอฟเฟกต์นี่ผมจะ ไม่ชอบใช้ไดมากนะครับ ไดไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นการชอบส่วนตัวนะครับ บางคนเขาก็ชอบไม่เหมือนกันนะเนาะ ก็ใช้ได ถ้า เป็นตัวเลขก็ไม่น่าจะเกินบ่ายกว่าๆบ่ายโมงนะครับประมาณนั้น volume นะ คือถ้าเราใช้มากเนี่ย การควบคุมอ่ะมันจะยากนะครับ ถ้ายิ่งเป็น กีตาร์ ที่ว่าปิกอัพแรงๆนะครับ หรือไม่แรงก็แล้วแต่คนชอบอ่ะนะ <laughs> แล้วแต่คนชอบนะ sustain ต่างๆก็อยู่ที่การเล่นของเรานะ sustain ก็คือความยาวของตัวโน้ตของเสียง มันอยู่ที่ การ ลง pick นะ มันอยู่ที่การใช้ pick การดีดด้วยนะครับ ลองฟังดูนะครับกีตาร์ที่เป็น single coil 3ตัวนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของเดิมนะครับ ของเดิมเนี่ยโอ้ แย่แย่ แย่มาก <laughs> กีตาร์มันราคาย่อมเยานะครับ นี่เอามาใส่ไว้เวลา ถอดอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมันก็ย่อมเยาเหมือนกัน แต่ว่า มันเสียงดีกว่าไอ้ชุดของมันนะชุดของตัวนี้นะ จะดีกว่าหน่อยนึงเอาไว้ซ้อมนะครับซ้อมในวงนะครับ แต่ออกเวทีใหญ่จริงๆยังไม่กล้าเอาขึ้นนะครับ กลัวมันจะ คือ มันอาจจะไม่ ครอบคลุมนะแต่ก็ยังไม่เคยลองนะ ลองฟังดูนะครับ